ทำให้ น้ำตาลละลายก่อนนะครับ อันนี้ทำแบบง่ายๆครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ วันนี้นะครับ จะมา ต่อเชื้อ จุลินทรีย์ตั้งต้นนะครับ หรือ EM นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ครับผมวันนี้อุปกรณ์ก็เตรียมมาก็คือเนี่ยครับ หัวเชื้อนี่นะครับของผม ที่ใช้ไปแล้วนะครับ ประมาณมันจะเหลืออยู่ประมาณ 400 ซีซีประมาณเกือบครึ่งลิตรนะครับ แล้วก็ ตัวที่2ครับจะเป็นน้ำตาลทรายแดงครับ น้ำตาลทรายแดง หรือใครไม่มี ก็ ใช้เป็น น้ำตาล ทรายขาวธรรมดา ก็ได้แต่มันจะไม่ดีเท่ากับน้ำตาล ทรายแดงนะครับ เพราะว่า ผมไม่มี กากน้ำตาล ผมก็เลยใช้ตัวนี้แทนครับ อัตราที่ผสมนะครับ ผมจะใช้ ไอเนี้ยประมาณ 400 ซีซี นะครับ อันนี้ก็ประมาณ เพราะว่าผมตักใช้ไปแล้วช้อน2ช้อนก็น่าจะ400เพราะมันครึ่งกิโลครับ มัน500กรัม นะครับ แล้วก็น้ำครับ น้ำนี่ผมใช้น้ำ กรองจากตู้นะครับ ใครจะใช้น้ำ ถ้าอยากให้ดีน้ำฝนก็ได้ครับ แต่น้ำประปาเนี่ยใครจะใช้ก็ต้อง เอามาทิ้งไว้สักวันสองวันนะครับ ให้คลอรีนมันจะมีน้ำประปามันจะมีคลอรีน ให้คลอรีนมันระเหยไปก่อนนะครับ งั้นเรามาผสมกันเลยนะครับ ก่อนอื่น ผมจะตัก น้ำจากตรงนี้ ในถังนะ ผมจะเทน้ำตาลใส่เลย เทน้ำตาลครับ ใส่หมดนี่เลยครับ ประมาณ400กรัม ครับ ผมจะกวน ใส่อุปกรณ์ กวนให้น้ำตาลละลาย อันนี้ทำแบบง่ายๆครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ อยากให้ท่านผู้ชมไปทำไว้ใช้นะครับ ถ้าเรามีหัวเชื้ออยู่แล้ว เราก็ไปขยายแล้วครับ ขยายไว้ใช้เลยครับ จะได้มีจุลินทรีย์ใช้เยอะๆ อันนี้ ผมใช้แทน EM นะครับ EM เขาก็มีขายนะครับที่ร้านเกษตร ก็มาขยายก็นะ ขยายแบบ คล้ายๆกันนี่นะครับ ขยายไปใช้ ผมว่าดีมากเลย เราไม่ใช้ เราจะเอาไป รดราดผัก หรือจะไปฉีดพ่น นะครับ อัตราการใช้นะครับ อัตราการใช้เนี่ยจะประมาณ 20 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ประมาณ1ช้อน 1ช้อนแกงอ่ะ 1ช้อน ใส่ฟ็อกซี่นะครับ ใส่ฟ็อกซี่ลิตรหนึ่ง เอาไปฉีดพ่น การใช้นะครับ ส่วนมากนะครับ ผมจะใช้ฉีด ตอนเช้า และตอนเย็นนะครับ ผสมกับ พวกฮอร์โมนอะไรต่างๆนะครับ ฉีดรวมๆกัน พืชผักเราจะได้งามครับ น้ำตาลก็ละลายดีแล้ว ครับ ผมก็จะ เอาหัวเชื้อ ก็ผมไม่มีที่ตวงนะครับ ผมจะ กะเอาเลย แก้วนี้ก็ประมาณ ผมจะกะให้ในสักประมาณนี้ น่าจะประมาณ200 ซีซี แก้วกาแฟ นะครับ ผมจะเทเข้ากันไปเลย คนอีกรอบนึง ครับ จะเทใส่ ถังไปเลยนะครับ ครับ มันจะกวนๆอีกทีนึง ครับ แล้วก็เอาฝามาปิด แล้วก็จะเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ 7 วันแล้วก็เอามาใช้ได้แล้วครับ